รับซื้อเหรียญช้างในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเหรียญกระสาบเงิน ช้างเผือกทรงพระเครื่องยืนแท่นแบบนี้ ทั้ง ห้าสิบ สตางค์และ ยี่สิบห้า สตางค์ใครมีแบบนี้สองเหรียญคู่กัน รับเงินไปง่ายๆ สูงสุด สองพัน บาท สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ที่เป็นทางเลือกของทุกท่านอย่างแท้จริงคลิปนี้ขอนำพา เอฟ ซี นะครับ มาดูเหรียญกระสาบเงินนะครับ ช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นครับ เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ก็คงจะเห็นและก็คุ้นชินกันดีแล้วแหละครับ กับเหรียญนะครับ ช้างเผือกคู่นี้นะครับ ต้องบอกว่านะครับ ช้างคู่นี้เป็นช้างตัวติดในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่เจ็ด เนื่องจากว่า เอฟ ซี ครับสาเหตุที่นะครับมีการสร้างออกมานะครับในชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์และเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นั้นนั้นนะครับ ช่วงนั้นนะครับเศรษฐกิจโลกตกต่ำนะครับแร่ที่เป็นโลหะที่ใช้ในการสร้างเหรียญกระสาบนั้นก็คือแร่เงินมีราคาสูงขึ้นนะครับ ซึ่งประเทศไทยแน่นอนว่าเศรษฐกิจก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากภาวะสงครามโลกที่ผ่านมา เอฟ ซี ครับและประกอบกับช่วงนั้นนะครับมีการผลิตนะครับธนบัตรชนิด หนึ่ง บาทออกใช้แล้ว ดังนั้นนะครับจึงเห็นเฉพาะช้างที่เป็นบล็อก ห้าสิบ สตางค์และก็ ยี่สิบห้า สตางค์แบบนี้เท่านั้น ใครมีนะครับ ห้าสิบ สตางค์กับ ยี่สิบห้า สตางค์คู่นี้รับไปเลยครับ ราคาเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทครับถ้าสวยๆครับอาจได้สูงถึง สองพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมช้างนะครับจะมีลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะเหมือนกันนะครับ แต่ขนาด ห้าสิบ สตางค์จะนะครับมีขนาดใหญ่กว่าเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่าครับ ด้านหน้านะครับจะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดนะครับ ซ้ายมือนะครับก็จะเขียนคำว่าประชาธิปก ขวามือของเหรียญนะครับของจออ่ะเอาตามจอนะครับ ก็เขียนคำว่าสยามิน เอฟ ซี ตามนี้เลยนะครับ เหมือนกันครับ ต่างกันแค่ขนาดเท่านั้นนี่ครับ อันนี้ ยี่สิบห้า สตางค์ไซส์เล็กนะครับ และก็อันนี้ครับ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ผลิตจากนะครับแร่เงินนะครับ โลหะที่เป็นเงินบริสุทธิ์ครับ เอฟ ซี ก็นี่แหละครับ ในคลิปนี้ใครมีช้างเนื้อเงินนะครับ คู่นี้นะครับ สามารถนำมาขายช่องซุปเปอร์คอยได้เลยนะครับ ช่องซุปเปอร์คอยยินดีรับซื้อครับ ขอบจะเป็นแบบนี้ครับอ่ะขอบจะมีเฟืองนะครับ แบบนี้เลย มีสภาพสวยงามและนะครับ รูปช้างนั้นนะครับอ่าเป็นช้างเป็นรูปที่เป็นนะครับ เอกลักษณ์หรือนะครับ สัญลักษณ์แทนเป็นสัตว์นะครับที่เป็นนะครับอ่าบ่งบอกถึงว่านะครับ ถ้าใครมาเห็นเหรียญลักษณะแบบนี้ก็คิดว่านี่คือเหรียญของประเทศไทยอย่างแน่นอน เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ใครฟังแล้วไม่เข้าใจอ่ะนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ คิว อาร์ Code ให้สแกนแล้ว เอฟ ซี ก็เพิ่มเพื่อนไลน์นะครับ ตอนนี้เพิ่มเพื่อนไลน์มีวิธีเดียวเท่านั้นจากช่องซุปเปอร์คอยคือ สแกน คิว อาร์ Code และก็ส่งรูปมาประเมินราคา ใครมีเหรียญช้างโบราณแบบนี้ครับ เอฟ ซี สามารถนำมาขายได้เลย เอฟ ซี ครับ และก็ครับก่อนนะครับที่จะจบคลิปนี้นะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับ สิบ บาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แบบนี้ ผมฝากตามหาด้วยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ครับมีออเดอร์เข้ามานะครับหลายสิบเหรียญก็นะครับ ถ้าใครมีสวยๆครับ เอฟ ซี อ่ะย้ำนะครับ ใครมีสวยๆครับ ยินดีรับซื้อราคาสูงสุด แปดสิบ บาทกันเลยทีเดียวครับผมนี่นะครับ อ่านะครับอย่านะครับปล่อยให้เหรียญนะครับมีมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญ ใครมีเหรียญ สิบ บาทปี สี่สิบเอ็ด แบบนี้เยอะๆนะครับ ก็สามารถนำมาขายกับช่อง Super Coin Channel ได้นั่นเอง คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันในโอกาสถัดไป สวัสดีครับ